กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะและเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนรวดเร็วด้วยนะ จะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นั่นเองก็คือ เค เอ็ม Social นะคะ ผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียที่ดีที่สุดเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์นะคะโพสต์ของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะคะ แชร์โพสต์ นี่นะคะ ต่อมาเลือกบริการต่อกันได้เลย บริการก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีแบบรองรับทุกลิงก์ด้วยเนาะ นี่เสร็จแล้วก็ให้กลับไป copy link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดต้องเป็นโพสต์ที่เป็นสาธารณะเท่านั้นนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ เราใช้เป็น สามสิบก็พอเนาะ นี่ เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบ นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่ง บาทนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคาร ช่องทางที่สอง True Money Wallet และช่องทางที่สาม Cryptocurrency เนาะสะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok ไอ จี Instagram Telegram Twitter Threads นะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ มีเรทราคาแจ้งให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลย มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์ด้วยนะคะ และในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินเป็นช่องทางการ ติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นสามารถที่จะแจ้งผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลย หรือจะแจ้งผ่านผ่านไลน์ก็ได้นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ และช่องทางสุดท้ายของเราซีรีส์หนังจีนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมที่เข้ามาใช้งานครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปได้รับชมฟรีเลยซีรีส์หนังจีนเนาะนี่นะคะ ก็มีทั้งภาคไทยนะคะ แล้วก็ซับไทยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า สามร้อย เรื่องเลย สามารถที่จะมาเลื่อนดูได้เลยนะคะ ดูฟรีตลอดชีพโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าจอของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดแชร์เราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้ยอดแชร์เราไม่มีเลยเนาะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะ สำหรับใครนะคะ ที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถที่มีการลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ